สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถหลักหมื่นนะครับ เน้นใช้งานอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายราคาไม่แรงนะครับ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สภาพโดยรวมสวยครับ กุญแจรีโมท ระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สภาพสวยราคาดีงาม ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ สมาชิกบ้านใกล้ลองขับได้เลยครับ บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบนะครับ แจ้งจากช่อง Youtube ขอส่วนลดได้ครับ และก็การันตีการจัดส่งนะครับ นี่นะครับ โดยรวมใช้งานได้เลยครับ สีสันสวยงามมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ไฟสายปิ้ง ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คแล้วนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายแล้วครับ ลองชมดูนะครับ สำหรับนี่ครับเป็นคลิปนะครับ ลองดูจะชอบหรือเปล่านะครับ สำหรับ Honda City นะครับ เป็นรถประหยัด รถใช้ง่ายใช้สบาย ตัวเล็กกระทัดรัด ไปได้ทุกที่ไปได้หลายคนนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สีสันสวยครับ มีริ้วรอยตามการใช้งาน กระจกติดฟิล์มเรียบร้อยครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้สมบูรณ์ครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่าย ไฟใสปิ้งครับ เอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ แจ้งมาจากช่อง Youtube ขอส่วนลดได้เลยครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ กระจกระบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้มีกุญแจรีโมทด้วยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเน้นหารถใช้งานนะครับ ไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ เน้นประหยัดครอบครัวเล็ก ลองชมดูนะครับ ในยุคนี้เครื่อง พันห้าร้อย น่าจะตอบโจทย์กับราคาน้ำมันนะครับ ที่ยังไม่เสถียร มีแต่จะขึ้นนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ครับ นี่นะครับ ลองเช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าชอบสนใจให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ ประมาณนี้นำมาฝากนะครับ สำหรับผมก็จะยังคงหารถสวยๆนะครับ เอามาฝากสมาชิกให้เลือกให้ชมนะครับ ก็เลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ แล้วค่อยขยับขยายนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ เครื่องแน่นทุกจุดนะครับ เช็คชมทดลองขับตัดสตาร์ทเครื่องนี่ก็รู้แล้วครับ ว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไร ยิ่งขึ้นไปได้เหยียบนะครับ รู้เลยครับ หรือถ้าอยากรู้ช่วงล่างเป็นอย่างไร กระโดดหลุมนิดนึงก็รู้แล้วครับ คือกอกหรือเปล่า แค่นี้ท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง รอเช็ครถนอนรอ ทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คได้เลยครับ เราจะส่งขึ้นสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ นี่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ก็นำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ชอบใช่หรือไม่จัดได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสมมุติสวยๆนะครับ รูปยังมีอีกนะเยอะนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะดูรูปต่อก็ดูได้เลยครับ หรือจะวิดีโอคอลไปขอ จากน้องเขาก็ได้นะครับ หรือจะขอรูปเพิ่มจาก ไลน์ก็ได้ครับ ก็โทรสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ เบื้องต้นคันนี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานเน้นประหยัด ขับง่ายขับสบายดูแลไม่แพงนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ City นะครับ จะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงนะครับ ในแฟนเพจนี้เลยครับ คนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งก็เข้าไปศึกษานะครับ เหมือนกับผมนี่แหละครับ ผมก็ศึกษาแทบจะทุกค่ายนะครับ ไปอยู่กับทุกกลุ่มครับ อันไหนดีก็เรียนรู้ไว้ครับ ก็ใครที่ชอบสนใจมาทางมือสองเน้นประหยัดเน้นใช้งาน ถ้าเราได้อู่เฉพาะเราก็จะสบายกระเป๋าครับ เบากระเป๋ามาเยอะเน้นใช้งานนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ลดหลักหมื่นนะครับ ก็ถ้าสนใจโทรได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจอย่างไรก็ตามนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าจะช่วยกรุณาฝากไลค์ฝากแชร์ให้